ไม่อร่อยก็ห้ามติ
ไม่ติค่ะ
มีแต่ผักนะไม่ได้ใส่อย่างอื่น
ไม่ไม่ใส่เพราะหนูสั่งไม่ไม่เอาอย่างอื่นไม่เอา
อืมคืออ่ะโบ๊ะลงไป
อืมอร่อยมากเลย ไม่เหลือเจ้าของ ไม่อร่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูดอกไม้สีสวยๆหลังบ้านกำลังบานนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ <laughs> เขาโดนฝนนะคะเขาโดนฝนมาสองวันเขาก็เลยอ่อนลงมาปวกเปียกอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้วันนี้พี่ปากลับมาแล้วนะคะ จากไปเที่ยวก็เลย พามา หลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ หลังบ้านนะคะ นี่ก็ มาสำรวจกันหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะว่า <laughs> เจ้าของเจ้าของไม่อยู่บ้านอาทิตย์กว่าๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาสำรวจ ก็ เนี่ยค่ะก็ เราไม่ได้อยู่ดูแลเนาะเขาก็จะดูเหลืองๆนิดนึง แต่เขาออกดอกเยอะพี่ปาก็เลย ตัดออก แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็ ใบแมงไอใบแมงลักก็อ่าพอเราไม่ได้กินเขาเนาะเขาก็ใบเขาก็เริ่มร่วง แล้วก็ใบเขียวใหม่เริ่มขึ้นมา นี่ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ทุกคนค่ะ ไผ่ที่ตัดมาจากบ้านคุณโก้นะคะ เขาเขาเริ่มแตกแล้วนะคะ ทุกคนแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ แตกแล้วนะคะ ต้นหนึ่งต้นนี้ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะแตกแล้วเนี่ยค่ะ เริ่มแตกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ แมงลักต้นนี้พี่เพิ่งจะย้ายกระถางเขาก็เลยดู ซบเซานิดนึง มาเช็คของค่ะมาเช็คของกะเพราก็กำลังงามขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะหางจระเข้มีสองสายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือไอ้พันธุ์เนี้ยค่ะ พอตอนเขาเริ่มเข้าใบไม้ผลิเขาก็ออกดอกไปแล้ว แต่พันธุ์ที่คล้ายๆบ้านเราที่มีแบบเนี้ยเขากำลังจะมีดอกค่ะเนี่ยทุกคนค่ะ ดอกก็สวยสวยค่ะ เนี่ยดอกดอกว่านหางจระเข้สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปากลับมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากไปเที่ยวมาหลายวันก็ <laughs> กลับมาถึงบ้านก็ป่วยอยู่สองสามวันนะคะ อุ้ยแดดส่องหน่อยนะคะ ทุกคนนั่งหาที่หลบแดดไม่ได้ วันนี้ พามาอยู่นอกบ้านค่ะ มีการห่อข้าวห่อแกงมาด้วย <laughs> ใบยะนางค่ะ พี่ปาไปเก็บใบยะนางแล้วก็ ว่าจะแกงอ่ะ แกงขี้เหล็กให้น้องนะคะน้องอยู่แถวแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนถ้าเคยดูคลิปพี่แรกๆก็จะเห็นน้องเขา อ่าถ่ายคลิปกับพี่อยู่เรื่อยๆเนาะน้องเขาอยากให้พี่ปาแกงขี้เหล็กให้ แต่พี่ไม่ได้แกงให้ฟรีนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนแล้วพี่ปาไม่ได้ทำงานเนาะ พี่ปาไม่ได้ทำงานเราก็เลยบอกว่าเออคิดค่าใช้จ่ายหน่อยน้องเขาก็เข้าใจนะคะน้องเขาเข้าใจก็เลยมาเก็บผัก จะไปแกงขี้เหล็กให้น้องเขานะคะ ก็เลย อ่า เมื่อมาถึงก็ได้ไปซื้ออ่าทุเรียนมาสองแพ็คนะคะ กินหมดไปแล้วแพ็คหนึ่งสองวันที่แล้ว ไม่ได้กิน <laughs> อีกแพ็คหนึ่งก็เพิ่งจะกำลังเอามากิน ไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็พามา กินทุเรียนหลังบ้านเลยนะคะ ก็ เรา เราซื้อทุเรียนมา อันนี้ก็พี่พี่แช่ไว้สองวันแล้วนะคะว่าว่าซื้อมาสอง อีกกล่องหนึ่งกินหมดไปแล้ว ป่าละอูค่ะ <laughs> นะคะ ก็อ่า อือหือเกือบจะนิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าแช่ไว้สองวันแล้วนะคะ ทำไมถึงเอามากินนอกบ้าน บ้านเราเป็นห้องแอร์เนาะบ้านเราเป็นแอร์แล้วกินในบ้านมันก็จะกลิ่นแรงมาก แล้วก็ มันเป็นห้องแอร์สองก็คือ สามีไม่ว่าจะสามีเลยเราเองนี่แหละก็เวียนหัวเนาะเวลาเปิดบ้านเข้าไป ก็ อยู่ไหนก็ได้กินนะคะ ทุเรียนแต่ราคามันก็จะต่างจากบ้านเรานิดหนึ่งแต่ก็ทำขายเนาะก็ทำอันนี้ก็กล่องหนึ่งก็ห้าร้อยกรัมก็น่าจะครึ่ง ครึ่งกิโลแล้วเนาะทุกคนค่ะ ก็การขายของเขาเนาะเขาทำเงินก็เข้าใจเขาอยู่ เขาก็พยายามจะใส่ตัวนี้มาให้หนาๆเขาไว้มันจะได้ทำทำมา เห็นไหมคะหนามาก เขาใส่มาให้มันหนาเข้าไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือพอดีกินมาถึงนี่ก็สุกเนาะเขาก็จะต้องทำให้มัน แบบให้มันเหลือเปลือกนั่นแหละก็เข้าใจเขาเลยเนาะ <laughs> มากินทุเรียนด้วยกันนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ อือหือ หวาน ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่ เป็นป่าละอูนะคะ หมอนทองป่าละอูนี่แหละ สามีพี่ก็กินนะคะไม่ใช่ไม่กิน แต่ว่า <laughs> นั่งตากแดด แดดก็ อืมอร่อยมาก ทุเรียนอะไรก็อร่อยหมดแหละ ไม่จำเป็นต้องพันธุ์ไหน พันธุ์ที่มันมีชื่อมีเสียงน่ะมันเขาขายยี่ห้อค่ะทุกคน อืม คนอยู่ต่างบ้านต่างประเทศอย่างเงี้ย เราก็ได้กินของที่เขาสำเร็จมาแล้ว อร่อย ราคามันก็จะสูงกว่านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาก็คัดของดีมาให้เรากิน พี่ไปกินที่เมืองไทย ซื้อเยอะมาก แต่ว่าบางครั้งก็ผิดหวังนะคะไม่ใช่ว่าเราไปซื้อที่เมืองไทยแล้วเราจะได้ของอร่อยตลอดนะคะ อือหือทุกคนค่ะ อร่อยมาก ไปซื้อเมืองเมืองไทยบางทีก็เจอดิบมั่งเจอคืนไม่ได้มั่งเจอ เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเขาส่งขายนอกนะเขาก็คัดของมาขายอยู่แล้วนะ อืม ทุกคนค่ะอร่อยมาก <laughs> นะคะ ฝนตกมาสองวันแล้วค่ะชุ่มชื้นมากค่ะ ต้นไม้อุ้ย <laughs> ตกใส่เสื้อไม่เป็นไรเก็บกินได้ของมันแพง <laughs> ไม่มีใครเห็นใช่ไหม <laughs> ก็จะเหลือไว้ให้สามีเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะออกมากินข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็ห่อขยะให้ดีแล้วก็เอาไปทิ้งเลย ในโรงรถ ก็อันถังขยะอยู่ในโรงรถนะคะ นะคะ หลังจากกินเสร็จแล้วพี่ปาก็จะปอกหอมปอกอ่า มะเขือพวงพี่ตัดต้นทิ้งหมดแล้วเลยไปซื้อมา เก็บตะไคร้มาแล้ว อันขี้เหล็กต้มไว้แล้วยะนางเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกงให้น้องเขานะคะ นะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้ก็ ของอร่อยก็ต้องอ้างเพื่อนเนาะ <laughs> อืม วันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่พี่ปามาถึงบ้านปาฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้สมหวังปรารถนานะคะ ทุกคนค่ะ พี่ปาไปแล้ว ขอบคุณนะคะ